เรามากันต่อเลย
มา มา มาขอป้ายไฟสูงๆหน่อยได้ไหม ก็มัวแต่ทำงานทำงานทำงานแล้วก็ทำงานเปิดร้านปิดร้านเปิดร้านแล้วก็ปิดร้านรับลูกค้าขยายสาขาก็มัวแต่บ้างานเพราะมันเหงาเพ้อ ฝากตังฝากตังฝากตังแล้วก็โอนตัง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 แล้วก็จ่ายตังถ้าเรื่องตังไม่พลาดสักครั้งแต่เรื่องรักอ่อนด้อยมากเลยเธอ
วันนั้นหัวใจฉันมันเต้น ว่ารักคนนี้
ส่งคำว่ารักหมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ รักหัวใจฉัน ปิ๊บปิ๊บปิ๊บแอบชิดติดใจก็มีเธอใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีอยู่
ฉันจะเปิดบัญชีร่วมกันนะ
มีตังค์เยอะและจะบอกรักกันทุกวัน
และเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน โอ้ยคิดแล้วเวียนหัว ก็แต่กำไรกำไรกำไรหรือว่าขาดทุนความรักความรักความรักรักของคุณหนึ่งในบัญชีที่มีตังค์เยอะแต่เจอคนรักตกไหล ฝากตังค์ฝากตังค์ฝากตังค์แล้วก็โอนตังค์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 แล้วก็จ่ายตังค์ถ้าเรื่องตังค์ไม่พลาดสักครั้งแต่ว่ารักอ่อนด้อยมากมายเลยเธอ
เจอเธอวันนั้นหัวใจฉันมันเต้นทีที โอ้ ว้าวรัก
ดี ส่งคำรักหมุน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 ติ้วติ้วข้างในหัวใจเธอ รักหัวใจฉัน เสียงว่ารักเธอใจฉันมันลอยละลิ้วละลิ้วปิ้วปิ้วไปไกลไม่มีอยู่
ฉันและเธอจะเปิดบัญชีร่วมกัน
มีตังเยอะแล้วจะบอกรักกันทุกวันอ้าว
ฉันและเธอจะเก็บตังค์ฝากแบงค์ด้วยกัน
โอ๊ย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  โอ๊ย
ก็ฟิน ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
Oh yeah baby
พูดอะไร
มันเหนื่อยไง
น้ำมูกน้ำตาไหลย้อยเลยอ่ะฟินฟุดๆเลย เฮ้ย
ขอถามตามตรงตอนนี้ร้องอีสานฟังรู้เรื่องไหม
ทำไม
มันเหมือนเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งเลยเนาะ
นี่แหละมันเป็นอะไรที่น่าค้นหาเหมือนคนนี่ไง เข้าใจเปล่า มาเกื้อขี้มูกอีก เป็นผู้ชายที่
เป็นผู้ชายที่อะไร
น่ารัก
เนทพูดบ่อยเนทพูดบ่อย
จ้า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 
แล้วก็
<laughs> หยุดหยุดไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ตอนนี้พวกเราก็เดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้ว
ใช่ค่ะ
โอ้ยเร็วไหมอ่ะ
<coughs>
ช่วยไม่ได้เนาะ
เนาะ บอกแล้วใครไม่มาเสียใจนะ
เป็นไงล่ะเสียดายเลยล่ะสิไม่ยอมมากันอ่ะ
สนุกไหมสนุกไหม ถ้ามีจะมาอีกไหม
เออ
จัดอีกจัดอีกจัดอีก
สุดยอดสุดยอด
ค่ะ
<coughs> ก็
สุดท้ายแล้วนะ
ต้องขอบคุณก่อนเลยแล้วกันนะครับผมงานนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยเนาะถ้าขาดสปอนเซอร์เหล่านี้ครับผมเดี๋ยวนี้ก่อนฮะ
ใช่ค่ะ สปอนเซอร์ ค่ะก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีนะคะกับธนาคารกรุงศรีค่ะ
ครับผมแล้วก็อีกหนึ่งสปอนเซอร์หลักเลยนะครับผมขอบคุณทาง True Vision ด้วย
ใช่ค่ะแล้วก็
นะครับผมออฟฟิศ
True Fantasia ของเราด้วยนะคะที่จัดงานดีๆอย่างนี้ค่ะขอบคุณนะคะ
True Fantasia นะครับผม
แล้วก็นี่เลย เสื้อผ้าสวยๆนะคะใช่แล้วที่สำคัญจะไม่มันจะไม่สนุกและจะไม่ไพเราะถ้าขาดดนตรีจากอัปปีสตูดิโอค่ะ
เสื้อผ้า
โอเค
แล้วก็สุดท้ายขอบคุณทางทีมเต้นด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ
พี่ๆแดนเซอร์ทุกคนเลยนะฮะทำให้โชว์นี้สนุกมากถึงมากที่สุดเลย
ถูกต้อง จริงๆอย่าเพิ่งแล้วหางเครื่องด้วยนะที่เอามาเองอ่ะฮัลโหลทำไมเสียงเป็นงี้ฮัลโหล
นะ
<coughs> เสียงหายไปแล้วเองใช่
เอาเหรอ
นางจินตลามาแล้วค่ะ เย้ สงสัยได้เวลาแตงโม แตงโม แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมแล้วก็ตอนน่ะเนื้อมันน่าอายเอาใจ แตงโมจินตลามาใหม่เฮ้ยแตงโมจินตลามาใหม่เฮ้ยถูกใจหวานแดงแต่ว่าวันนี้มาขายราคาไม่แพงวันนี้มาขายราคาไม่แพง อะไร
อะไร
นี่พูดเลยจะขึ้นเวทีเหรอสองคนนี้แต่งมาขนาดเนี้ย ฟังนะคะ เครื่องสำอางมาแย่งหนูหมด อีจะขึ้นเวทีคนตา อยู่นี่
<laughs> โอ
เอามาให้เหรอ
้ยขอบคุณมากจ้า
อันนี้หารสี่ใช่ไหมคะ น่ารักประหยัดช่วยกัน อ๋อ2,000เนาะ2,000หารสี่เป็น
500
โอเคเกินครึ่งพันอยู่จ้ะ
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอย่าเพิ่งกลับนะอย่าเพิ่งกลับนะรอก่อนนะขอบคุณค่ะ
โอ้ยน่ารักเสมอเลยนะครับเสียงคนนี้
น่ารักเสมอนี่คือปรบมือเลยค่ะกับศิลปิน AF9
พี่เกมต้องป้าโอปอแล้วก็ป้าไอ
พี่ไอซ์ป้าไอซ์เหรอ
นะ
อย่าเพิ่งเราขาดไม่ได้เลยขอนั่ง
จินตลาใหม่แล้วเหรอ
ค่ะ นี่แฟนๆเรามาให้กำลังใจเราในวันนี้ขอบคุณเร็ว
เปลี่ยนเสียงเถอะเขาไม่อิน
แม่งเขาไม่ได้ดักจริงๆมันอยู่ในนี้แล้วจริงฮัลโหลจริงๆแม่ง <coughs> ฮัลโหลงาน
โอเคโอเคโอเค
โอเค <coughs> แต่มอง
เดี๋ยวติวเสียงให้ครับหลัง
โอเคมาขอบคุณเร็ว
โอ้ย
อ่ะ
นะก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมวันนี้นะฮะเดินทางกันมา แบบหลายคนแบบเสียเงินเยอะ
ใช่
จากต่างจังหวัดนี่แบบเสียเงินเยอะมากคือ
ถูกต้องเรารีบมากันตั้งแต่ตี 4ตี 5ถามว่างานเล่น4 โมงเย็นคือเขามารอก่อนเขามารอให้กำลังใจเรานะคะ
คือเขาจ่ายค่าเดินทางแล้วก็ค่าบัตรด้วยนะครับผม
แต่ถามว่าคุ้มไหมคะคุ้มไหมคะ คุ้มลองตอบว่าไม่คุ้มดู
โอ้ยไม่ชินอ่ะไม่รู้พูดกับใครอ่ะ
อะไร ปกติอ้อนไง ลองฟังเสียงนี้อ้อนไหม
ที่คุยโทรศัพท์ประจำ
ที่คุยสเหรอ
อย่าเพิ่งเซโน ใช้เวลาหน่อยอย่าเพิ่ง
อย่าเพิ่ง อันนี้ใครโทรมา
เฮ้ยโทรมาดิ
อ๋อเขาต้องร้องดิมันจะได้ฮัลโหล
โอเค
อ่ะ งงนี่ใครโทรอ่ะหนึ่งเหรออย่าเพิ่งเซโน ใจเวลาหน่อยอย่าเพิ่งใจร้อนคิดให้ดีดี มอง
ฮัลโหล
ฮัลโหล
เฮ้ยใครอ่ะ
แม่งเขาเอง
ไม่ใช่เมียเนี่ย
แม่งเขาไง
วางเลย
ว่าเดี๋ยวอีก 2-3 วันก็หายแล้วแหละ
ไม่ work ไม่ work เก่งเก่ง
จ้า
อ่ะเข้าเรื่องนะ
เออเข้าเรื่องสักทีเถอะ ขอบคุณยังไม่ขอบคุณเขาเลย มา
ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมวันนี้นะฮะขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่มามอบความสุขให้ทั้งไบร์ททั้งเนสนะครับผมพวกเราก็ทำเต็มที่แล้วในวันนี้นะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องมีเท่าไหร่ใส่หมดแล้วเมื่อกี้เนี่ยเสียงไม่รู้ไปตกอยู่ที่ตรงไหนนะเก็บไปให้ด้วยนะเดี๋ยวไปเอาคืนนะโอเคมา
ผิดพลาดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ใช่ค่ะ
พวกเราก็ซักซ้อมกันแบบว่า เพื่อแฟนคลับใช่แล้วแบบ
แรมปีนะ
อยากให้ทุกคนประทับใจกับทุกคน ที่เรามีนะครับผม ก็ขอบคุณมากๆแล้วกันนะทุกคนน่ารักมากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะขอบคุณนะคะยังไงก็ ขอให้เก็บเกี่ยวความสุขในวันนี้ไปนานๆนะคะแล้วก็ขอบคุณที่คอยสนับสนุนพวกเราตั้งแต่อยู่ในบ้านจนถึงณวันนี้และต่อไปก็ขอให้ยังอยู่กับพวกเราอยู่ในตอนนี้นะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ เพื่อเป็นการ
เป็นการ
สื่ออารมณ์ให้แบบนี้
โอเค
ก็อยากจะร้องเพลงนี้นะครับผมเป็นเพลงสุดท้ายนะฮะ
ใช่ค่ะ
มอบให้กับทุกคนนะครับผมแทนความรู้สึกดีๆของพวกเราสองคนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ